สรุป Xiaomi Mi สิบเอ็ด จะเป็นมือถือตัวแรกที่ใส่ Snapdragon แปดเจ็ดห้า หรือว่า สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะครับเซอร์เซอร์ sansern นะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Xiaomi เจ้า Xiaomi Mi สิบเอ็ด หรือว่า Mi สิบเอ็ด เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leaks นะครับแล้วก็ rumors หลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยติดตามข่าวนะครับของเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด เนี่ยตัวนี้เนี่ยลือกันให้สนั่นเลยว่าจะใส่เจ้าตัวชิป Snapdragon ตัวล่าสุดนะครับ แปดเจ็ดห้า แต่ว่า เจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นมือถือตัวแรกหรือตัวที่สองนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ลือกันเนี่ยก็คือคาดการณ์กันว่าถ้าเกิดวันที่เปิดตัวจริงๆนะครับ ก็คือน่าจะเป็นเจ้าตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่ว่ากันว่าจะเป็นมือถือที่ใส่เจ้าตัวชิป Snapdragon แปดเจ็ดห้า ตัวแรกนะครับ แต่ว่าทางคุณ Digital Chat Station เนี่ยก็ออกมาโต้แย้งนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย Mi สิบเอ็ด เนี่ยน่าจะเป็นตัวแรกนะครับที่จะใส่เจ้าตัวชิป Snapdragon แปดเจ็ดห้า มา แต่ว่าถ้าถามจริงๆเนี่ยมันจะเปิดตัวจริงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ Exclusive หรือว่าค่อนข้างที่จะ Limited Edition มากๆ เพราะว่าจะเปิดตัวในจีนก่อน ฉะนั้นคือคนในจีนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ใช้เจ้าตัว Mi สิบเอ็ด ก่อนนะครับ แต่ว่าสำหรับ Samsung เองเนี่ยเวลาเขาเปิดตัวเนี่ยเขาเปิดตัวเหมือน worldwide อ่ะแบบระดับโลกอ่ะนะครับ คือสามารถทุกคนเนี่ยสามารถเห็นการเปิดตัวแล้วก็สามารถจับต้องซื้อขายได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนเจ้าตัว จริงๆเนี่ยปัญหาในการเปิดตัวของแต่ละมือถือเนี่ยมันอยู่ที่เจ้าชิปนะครับ เพราะว่าชิป Snapdragon ตัวนี้เนี่ยพูดถึงสเปคนิดนึงแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาด้วย Cortex นะครับ เอ็กซ์ วัน นะครับ Adreno หกหกศูนย์ แรงสุดยอดสำหรับ การเล่นเกมหรือว่าการทำกราฟิกหรือว่า render ภาพต่างๆนะครับ ในเรื่องของการ transfer ข้อมูลต่างๆเนี่ยเจ้าตัว Snap Snapdragon แปดเจ็ดห้า เนี่ยก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะครับเราได้โมเด็มเนี่ย Snapdragon เอ็กซ์ หกสิบ ห้าจี มาตัวนี้เนี่ยแรงมากแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยพออะไรที่รองรับ ห้าจี เนี่ยการสูบหรือว่า save แบตเตอรี่เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ คือมันก็ save มันก็แบตเตอรี่มันก็ต้องใช้เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของวันเปิดตัวของเจ้าตัวชิป Snapdragon ตัวนี้เนี่ยมันเลยทำให้เจ้าตัว Mi สิบเอ็ด เนี่ยหรือว่า แม้กระทั่งจะเป็นเจ้าตัว Samsung เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยที่พยายามที่จะเปิดตัว พยายามในช่วงของเดือนธันวาเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะทำได้ยากพอสมควรเพราะว่าใน ช่วงเปิดตัวของเจ้าตัวชิป Snapdragon แปดเจ็ดห้า เนี่ย Qualcomm เนี่ยเขาวางแผนที่จะ เริ่มการเปิดตัวจริงๆเนี่ยในช่วงของเดือนธันวาต้นเดือนธันวานะครับ แล้วก็ทำเริ่มทำโปรโมชั่นทำ marketing แล้วก็บอกว่าเออคุณสมบัติมันดียังไงเนี่ยในช่วงของต้นปีต้นปีหน้าก็คือในช่วงของเดือนมกรานะครับ แล้วก็กว่าที่เราจะได้ใช้เจ้าตัวชิปตัวนี้จริงๆเนี่ยก็คงต้องอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เลยสามารถเป็นปัญหาสำหรับของมือถือที่อยากจะเปิดตัวเร็วๆด้วยชิปของ Qualcomm ใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของสเปค ของเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด เนี่ย ตอนนี้ที่หลุดออกมาบางส่วนนะครับ จากข้อมูลร้อนๆเลยจากจีนเนี่ยก็คือกล้องหน้านี่ไอ้กล้องหลังเนี่ยก็จะใส่นะครับ ก็คือยังเป็น หนึ่งร้อยแปด ล้านเมกะพิกเซลมาเหมือนเดิมนะครับ ส่วนในเรื่องชาร์จเร็วเนี่ยก็ชาร์จเร็วจริงๆเลยครับ เสียบตูดเข้าไปเนี่ยถึง หนึ่งร้อย วัตต์ fast charging นะครับ คือตอนนี้เนี่ย Xiaomi เนี่ยเขามาแรงเรื่องการชาร์จแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ wireless fast charge เนี่ยก็ถึง แปดสิบ วัตต์ fast charge เลยทีเดียวนะครับ ส่วน อย่างซอฟต์แวร์ด้านในเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าต้องใส่ชิป Snapdragon แปดเจ็ดห้า เพราะว่าเป็นเรือธงนะครับ MIUI สิบสอง มาแน่นอนนะครับ Android สิบเอ็ด ใส่มาอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะต้องเป็นระดับท็อปสุด ทุกอย่างต้องท็อปสุดอยู่แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องอื่นเนี่ยเอาไว้ถ้าเกิดมีข้อมูล ผมจะรีบมาอัปเดตทุกคนเลยนะครับ ทุกคนคิดว่าเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด เนี่ย น่าสนใจกันไหม ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็วันนี้เสริญเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน เพราะวันนี้นี่เป็นข่าวร้อนจริงๆ เพราะว่าคือทุกคนสงสัยกันว่า เอ๊ะ เจ้าตัว Mi สิบเอ็ด หรือว่าเจ้าตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยตัวไหนเนี่ยจะได้ใช้เจ้าตัว แปดเจ็ดห้า ก่อน แล้วก็เปิดตัวเป็นตัวแรกของโลกนะครับ เป็นมือถือตัวแรกของโลกที่ได้ใช้เจ้าตัวชิป Snapdragon ตัวนี้ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็เจอกันในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe
Helele, helele. Helele, helele.